สวัสดีครับ
เออทำมาหก
มื้อนี้มา
หกสิบปีแล้ว
หาหมอสมุนไพร
ครับ
พ่อคำตันบ้าน
พอคำตันข้าวโกกีบ้านส่งนาดี
บรรสมได้ดี
ครับ
ผมกับพ่อคำตันนี่รู้จักกันมาโดนแล้ว
เออ รู้จักกันมาโดนแล้ว
แล้วก็ซื้อขายสมุนไพรกันประจำพอผมกับเป็นหมอสมุนไพร
ครับซื้อประจำดี ครับ ท่าน
รักษา ไม่ว่าจะเป็นรักษาไข้ รักษาโรคริดสีดวงทวาร ก็เชื่อมต่อกันมา
ปวดหลังปวดเอวแน่นอน
ครับ
ชัวร์
เมื่อมาเห็นมาเว้ามาจาก็เลยถูกข้อกัน
ถูกถูกครับ
นะมื้อนี้ผมก็เอาสมุนไพรของพ่อคำตัน ไปดอง
ครับ
เอาไว้ให้พี่น้องได้ชิม
ดีมาก
มาเยี่ยมมายามก็ชิม พี่น้องมาเฮ็ด สวนก็ได้กิน
ครับ
ปรากฏว่าได้รับคำชม
ครับผม
บอกว่ากินแล้วนอนหลับ กินข้าวแซ่บ
ผมทำมาหกสิบปีแล้วสมุนไพร
และก็แข็งแรง อันนี้คือเป็นอาชีพ
อาชีพ
นะที่เป็นอาชีพเฮ็ดรายได้ให้กับพ่อคำตันตลอดเรื่อยมา
ครับครับครับดีที่สุด
แล้วก็ถือโอกาสนะครับมาเว้ามาจาส่งเสริม มาขอฝาก ให้เว้าจาในโอกาสต่อไปในการที่จะบอกกล่าว
เบอร์สามมาไม่ใช่ตัวนะเสีย
เบอร์สาม ธนิก มาสีพิทักษ์นะครับเขตแปด
ครับผมครับเขตแปด
สำหรับเบอร์พรรคเบอร์สี่สิบสอง
สี่สอง
อ่าบอกกล่าวกัน
เอาไปแล้วครับ
ครับโดยโจทย์ว่า ผมเนี่ยสไตล์เข้าฮอดเข้าถึง ไปเว่าไปจานะครับกับพี่น้อง ถึงปัญหาต่างๆปัญหาของหนึ่งของการเกษตรของพี่น้องที่เดือดร้อนทางการเกษตร
ครับ
ของพี่น้องที่ค้าขาย
ครับ
ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับเกี่ยวโยงกันไป ชั้นใดกับชั้นนั้นคือกันกะถือโอกาสโปรโมทแนะนำนะครับกับ
ครับผม
คือการสร้างอาชีพให้กับตัวเอง
หามาหกสิบปีแล้วเห็ดมาสิบหกสิบปีแล้วสมุนไพรครับ
ครับ ครับและกับประสบความสำเร็จด้วยดีพี่น้องตอบรับ
สุดยอดเลยครับ ตอบรับ
ครับ กับส่วนนี้ก็คือส่วนสำคัญขอเป็นกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง
ครับครับ
นะครับไม่ว่าที่เป็นเรื่องของอาชีพหรือการค้าการขายการเป็นอยู่การทำงานนะครับต่างๆนานาแล้วถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่พร้อม
ครับผม
นะครับขอให้โชคดี
อยู่ดีอยู่ดีไม่แห้งอายุยืนยืน
ครับมีความสุขยืดดีแม่งครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ